สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารขอเสนอเรื่องการแก้ปัญหาการใช้งาน Soft Token ในระบบ New GFMIS Thai เมื่อหน่วยงานลงทะเบียนใช้งาน Soft Token แล้วต่อมาผู้ใช้งานเกษียณย้ายสังกัดเปลี่ยนตำแหน่งหรือลาออกหน่วยงานจะต้องดำเนินการอย่างไรจึงจะใช้งาน Soft Token ต่อเนื่องได้ และกรณีใดบ้างที่หน่วยงานสามารถดำเนินการแก้ไขได้ด้วยตัวเอง หรือกรณีใดที่จะต้องส่งแบบคำร้องขอใช้บริการ Soft Token ให้กรมบัญชีกลางมีขั้นตอนและวิธีการแก้ไขปัญหา ดังนี้ ปัญหา Soft Token ที่ผู้ใช้งานทำได้ด้วยตนเอง การเปลี่ยนผู้ใช้งานกรณีเกษียณย้ายสังกัดลาออกเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว การเปลี่ยนโทรศัพท์โดยเครื่องเดิมยังสามารถใช้งานได้ และการเปลี่ยนอีเมลสามารถดำเนินการได้ ดังนี้ ล็อกอินเข้าระบบ New GFMIS Thai ไปที่ข้อมูลส่วนตัวคลิกที่ยกเลิกการใช้งาน Soft Token เมื่อดำเนินการยกเลิกการใช้งาน Soft Token เรียบร้อยแล้วให้ดำเนินการลงทะเบียนด้วยผู้ใช้งานท่านใหม่ โดยใช้ Username Password เดิมสำหรับกรณีเปลี่ยนโทรศัพท์ให้ลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์เครื่องใหม่สำหรับปัญหาไม่ได้รับ OTP ให้ตรวจสอบในถังขยะอีเมลหรือลอง Resend OTP อีกครั้ง กรณีลืม password เข้าใช้งาน Soft Token ให้ใช้ฟังก์ชันลืมรหัสผ่านของระบบ New GFMIS Thai ปัญหา Soft Token ที่ต้องทำแบบคำร้องขอใช้บริการ Soft Token ส่งให้กรมบัญชีกลางดังนี้ 1. มือถือหายเปลี่ยนมือถือใหม่ 2. ลบแอป Nexus Smart ID 3. ลืม PIN Nexus Nexus Lock 4. เปลี่ยนอีเมล 5. กรณีเปลี่ยนสิทธิผู้ถือใหม่และไม่ทราบรหัสผ่าน 6. อื่นๆ เมื่อกรอกแบบฟอร์มแบบคำร้องขอใช้บริการ Soft Token แล้วให้ส่งแบบคำร้องมาที่อีเมล gfmis1@cgd.go.th และโทรติดต่อกรมบัญชีกลางที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-298-6660 เพื่อให้ดำเนินการตามคำแนะนำของกรมบัญชีกลางต่อไป สิ่งที่ไม่ต้องแจ้งส่งเอกสารหรือแบบคำร้องมายังกรมบัญชีกลาง 1 ผู้ใช้งาน Soft Token เปลี่ยนเบอร์มือถือ 2 ส่งคำสั่งมอบหมายเป็นหนังสือมายังกรมบัญชีกลาง 3 ส่งสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมายังกรมบัญชีกลาง 4 หากแก้ไขปัญหาด้วยตนเองแล้วไม่ต้องแจ้งกรมบัญชีกลาง สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร ตามช่องทางการติดต่อที่ปรากฏบนหน้าจอ